อันนี้ผมทำมาสำหรับแก้ปัญหากระบังลมอันนี้นะฮะ เวลามันวิ่งรถวิ่งเนี่ย มันจะเสียดสีกับท่อท่ออลูมิเนียมแอร์นี้ ซึ่งเห็นในเน็ตเนี่ยบางคนถูกสีจนสึกไปตั้งเยอะอย่างเงี้ย ของผมก็มีรอยนิดหน่อย เพราะผมแต่ผมไม่ได้ขับทางไกลเยอะ ก็เลยลองมาทำดู ซึ่งวิธีนี้คิดว่าจะดี เพราะว่ามันไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรเลย นะฮะ นี่ผมทำอันนี้ผมเสียบเอาไว้สองวันแล้วนะฮะ มันมันก็ไม่เลื่อนไปไหนเลย เนี่ยดึงออกมาเฉยๆ เสียบก็ไม่แน่นนะ ตอนนี้เราเหตุที่ว่าเราไม่ต้องการเสียบแน่น เพราะว่าตรงเนี้ยเขาเขา spot weld ไว้ เราไม่เราไม่ไม่เสียบแน่นจะดีกว่า เสียบเข้าไปให้มันตึงๆมือก็พอ ตอนนี้วิธีทำก็คือใช้ท่อนี้ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ขนาดต่างๆของท่อของงานที่ใช้เนี่ยอยู่ตรงนี้ นี่ดูตรงนี้ ท่อทองแดงเส้นผ่าศูนย์กลางเซนหนึ่งส่วนสี่นิ้ว ยาวสิบเซนนะฮะสิบเซนเราจะทุบให้มันแบนประมาณห้าเซน หรือน้อยกว่านั้นเป็น taper ขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราก็ตัดตรงนี้ เสร็จแล้วก็เอาท่อหดเนี่ยใส่นะครับ เดี๋ยวทำให้ดู นี่ผมแบ่งไว้ในห้าเซนนะฮะ นี่ทุบ สำหรับท่อแอร์เนี่ย เอ่อ ไปเอ้ยท่อเนี่ยไปหาร้านแอร์เขาก็จะมี เขาจะมีเศษๆให้นะฮะ แต่ขอเขาก็ได้หรือให้เขาทำให้เลยก็ได้ เสร็จแล้วเราอย่างนี้ นี่ก็จะได้เหมือนกับที่ผมทำเสียบตรงนั้น แล้วเดี๋ยวเราก็มาตัดนะฮะ ง่ายเลยพอถึงเวลาก็เสียบเข้าไปตรงนี้ ผมคงจะไม่ตัดให้ดูเพราะมันไม่ยากนะฮะ มันมีที่ตัด แต่ว่านี่คือทำอย่างนี้แค่นี้เองแป๊บเดียวก็เสร็จ แล้วก็มาเสียบนะฮะ โอเค ลองไปใช้ดูนะครับ มันคงไม่เลื่อนไปไหน เพราะว่าผมลองมาแล้วมันไม่เลื่อนนะครับ